อ่าสวัสดีนักเรียนทุกๆคน วันนี้ วิชาประวัติศาสตร์เป็นชั่วโมงสุดท้ายของ สัปดาห์ วิชาประวัติศาสตร์เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ในชั่วโมงแรกก็เรื่องของอาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์ การสถาปนาอาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์มีเรื่องราวเป็นมาอย่างไร และ อาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์และพัฒนาการด้านต่างๆ หนึ่ง การสถาปนาอาณาจักรรัตนโกสินทร์ ในตอนปลายสมัยธนบุรี บ้านเมืองของเราเนี่ยเกิดความขัดแย้งทางการเมืองอย่าง มาก สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือชื่อเล่นว่านายทองด้วง ก็เป็นแม่ทัพใหญ่ ยกทัพเข้ามาปราบปรามจนสำเร็จ บรรดาขุนนางและก็ข้าราชราษฎรก็พร้อมใจกัน อัญเชิญ พระองค์เนี่ยเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เป็นปฐมกษัตริย์คำว่าปฐมกษัตริย์ก็คือเป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่หกเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ขณะมีพระชนมายุได้ สี่สิบหก พรรษาพระองค์ก็เริ่มขึ้นครองราชย์เป็นต้นราชวงศ์จักรี และในสมัยรัชกาลที่เก้าพระองค์ได้ถวายพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช อันนี้คือรูปภาพของพระองค์พระบรมราชานุสาวรีย์อยู่ที่สะพานพุทธ นะในกรุงเทพของเรา การก่อสร้างพระบรมมหาราชวัง และเมืองหลวงใหม่ ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมโภช พระนครพร้อมทั้งพระราชทานนามว่า กรุงเทพมหานครในปัจจุบันนี้ นอกจากนี้ทรงโปรดให้อัญเชิญ พระแก้วมรกตจากฝั่งธนบุรีมาประดิษฐานที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วที่ตั้งอยู่ใน พระบรมมหาราชวังพร้อมทั้งพระราชทานนามใหม่ว่า พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร อันนี้คือรูปวัดพระแก้วนักเรียนก็คงจะเคยเห็นและเคยได้ไปกราบไหว้ การสร้างพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชอำนาจ และเป็นศูนย์กลางการบริหารราชการแผ่นดิน และการอัญเชิญพระแก้วมรกตก็เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญมาประดิษฐานที่เมืองหลวงแห่งใหม่ ก็คือกรุงเทพมหานครเราเนี่ยแหละเป็นการฟื้นฟูขวัญและกำลังใจให้กับคนไทยในยุคนั้นที่จะช่วยกันสร้างชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป นี่คือพระบรมมหาราชวังที่เวลามีพระราชพิธีสำคัญสำคัญต่างๆที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์รัชกาลที่สิบก็พระองค์ก็ทรงเสด็จมาที่พระบรมมหาราชวังนี้ ต่อไปเป็นแผนภูมิแสดงลำดับการสืบสันตติวงศ์ของพระมหากษัตริย์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์ว่าเราเริ่มต้นจาก พระมหากษัตริย์พระองค์ใดบ้าง รัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เริ่ม ปีพศพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ครองราชย์อยู่ได้ ยี่สิบเจ็ด ปี ต่อมาพระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง จนถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อย หกสิบเจ็ด ครองราชย์ทั้งหมด สิบห้า ปี รัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ขึ้นครองราชย์ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ปี รัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ขึ้นครองราชย์ทั้งหมดเป็นเวลา สิบเจ็ด ปี ต่อมารัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระปิยมหาราช ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ครองราชย์ทั้งหมดเป็นเวลา สี่สิบสอง ปี ต่อมา รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ระยะเวลาทั้งหมดครองราชย์มา สิบห้า ปี รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รวมระยะเวลา เก้า ปี ซึ่ง ในสมัยของพระองค์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตย เป็นครั้งแรกในประเทศไทย พระองค์สละราชสมบัติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ต่อมา รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล ขึ้นครองราชย์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ระยะเวลา สิบสอง ปี และรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย แปดสิบเก้า จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมการครองราชย์ทั้งหมด เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชสมบัติยาวนานที่สุด และทั้งสองพระองค์ก็คือรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้า เป็นลูกของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ต่อมารัชกาลที่สิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็พระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ อ่า ตอนนี้ก็จบเกี่ยวกับเรื่องของอาณาจักร การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในสมัยรัตนโกสินทร์ก็จะให้นักเรียนทำใบงานทำแบบฝึกหัด ลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์ โดยให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่าง ก็มีทั้งหมด สิบ ข้อ ก็เป็นคำถามที่อยู่ในเนื้อหาที่ครูได้อธิบายไปแล้ว นะ ก็คือเช่นอย่างตัวอย่างก็คือข้อหนึ่งผู้ก่อตั้ง กรุงรัตนโกสินทร์พระองค์แรกคือใคร นักเรียนก็อ่านโจทย์แล้วก็ ตอบคำถามเขียนตอบคำถามลงไปในสมุด ก็ถ้าถ้าไม่รู้หรือไม่เข้าใจ นักเรียนก็กลับไปทบทวนในเนื้อหาที่ครูได้ อธิบายไปแล้วทั้งหมดนะมีข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า จนถึงข้อสิบเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ ให้นักเรียน ถ่าย แคปหน้าจอ ลงในในโน้ต ลงในโน้ตของป หก อ่าก็ชั่วโมงที่หนึ่งก็ เราเรียนแค่นี้ได้เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปก็เป็นสัปดาห์ที่สองเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง อะไรก็ให้นักเรียนติดตามต่อไป